เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ คนละ20 บาท มาแลกตั๋วนี่ จะขึ้นลิฟต์กันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราจะขึ้นไปชั้น 25 นะคะ
စင်ကြုံပါရမီတမကွန်တန်ဖျားဆိုင်ပါ။
อ๋อ นี่เหรอชั้น 26 ไปสิ ไปเลย แล้วก็ ขึ้นชั้น 25 ก็มีให้ขึ้นต่อไปชั้น 26 นะคะ ตอนนี้ก็ กำลัง ขึ้นไปอยู่นะคะ โอ้โห ขาสั่นได้เลยค่ะนั่นนะคะเมื่อกี้ก็สั่นไปนะคะหนึ่งดอกขาก้าวไม่ออกค่ะ จากที่ขึ้นมาถึงชั้น 26 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะคะ จ้ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ จากชั้น 26 นะคะ ก็ประมาณนี้เลย สูงแค่ไหนนะคะ ก็คือตรงนี้ เมื่อกี้นะคะที่ขึ้นไปนะคะ ก็คือข้างบนนู่นนะคะ ข้างบนนู่นเลย